ต่อไประดับที่ อันดับที่ห้า หนึ่งฆ่าศัตรูด้วยไรเฟิล หรือลูกซอง สามสิบฆ่าศัตรูใช้ skill ใช้ ulti เนี่ย ฆ่าศัตรูสามตัว ครับ ก็คือ อ่าสามตัวใช้ skill นะแล้วก็ยิงไปเลยสามตัวจนกว่า skill จะหมด ได้ ฆ่าศัตรูสิบคน โดยไม่ถูกฆ่า อันนี้ก็คือฆ่าฆ่าให้ได้สิบคนก็ห้ามตายแค่นั้นเองครับ ฆ่าศัตรูสองคนด้วยอุปกรณ์ ระเบิดภายในสองภายในสิบวิ ภายในสิบวิ สามคน เดี๋ยวผมดูตรงนี้ก่อนมีสาม โอเค
Flashbang! God! Ah, down! Grenade down!
โอเค quest เสร็จสอง quest เลยครับ ได้ระเบิดด้วย แล้วก็ใช้ลูกซองยิง ใช้ปืน ยิง ใช้ ulti ไม่ใช่ ใช้ปืนยิง เมื่อกี้ลืมใช้ ulti ใช้ใช้ ulti ด้วยคือ quest ก็ได้เลยสองสาม quest นี่มีสามตัว ระวัง สองอีกตัวหนึ่ง สามอ่ะ เอา สามครั้งนะครับ อีกอีกตัวหนึ่ง เมื่อกี้พลาด คราวนี้เราต้องมารีใหม่ละ หนึ่งตัว สองตัวสามตัว หนึ่ง ครบแล้วนะ quest ต่อไปค่าเก็บคิวครับให้ครบสามสิบ
Send you straight to hell!
โอเคครบยี่สิบห้า